ภาวะเงินฝืดของจีนที่กำลังจะเข้าสู่อันตรายในรอบใหม่ด้วยนะคะ คือนอกเหนือจากต้นทุนทางด้านของราคาอาหารแล้วเศรษฐกิจจีนแทบไม่มีการเติบโตทางด้านของราคาผู้บริโภคเลยค่ะเพราะว่าเราก็จะเห็นด้วยว่าจากข้อมูลของ Bloomberg Economics นะคะได้ชี้ว่าตัวชี้วัดราคาของเศรษฐกิจในวงกว้างที่เราเรียกว่าดัชนีราคาผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศมีแนวโน้มที่จะลดลงต่อไปเป็นไตรมาสที่ห้าไปจนถึงในปี สองพันยี่สิบห้า เลยซึ่งเท่ากับเป็นภาวะเงินฝืดที่ยาวนานที่สุดของจีนตั้งแต่เริ่มมีการรวบรวมข้อมูลในปีคศหนึ่งเก้าเก้าสามดัชนีราคาผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศเป็นดัชนีราคาที่แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าทุกชนิดที่รวมอยู่ใน จี ดี พี ซึ่งอันนี้แตกต่างจากกับดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ซึ่ง ซี พี ไอ เป็นดัชนีวัดภาวะเงินเฟ้อที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงราคาสินค้าสำหรับผู้บริโภคเท่านั้นการสำรวจภาคเอกชนยังแสดงให้เห็นว่าภาวะเงินฝืดเกิดขึ้นแล้วภาคส่วนของเศรษฐกิจที่รัฐบาลสนับสนุนอย่างเช่นการผลิตยานยนต์ไฟฟ้า และพลังงานหมุนเวียนเงินเดือนระดับเริ่มต้นก็ลดลงเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคมจากจุดสูงสุดในปี สองพันยี่สิบสอง และจากการสำรวจผู้บริหารระดับสูงของบริษัท สามร้อย รายก็ยังแสดงให้เห็นว่าการเติบโตของต้นทุนแรงงานในเดือนที่แล้วนั้นอ่อนแอที่สุดนับตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันยี่สิบ ค่ะเมื่อมีการล็อกดาวน์ในช่วงแรกของจีนที่เริ่มคลี่คลายลงวัฏจักรแบบนี้เองเคยเห็นมาแล้วที่ญี่ปุ่นซึ่งเริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ในช่วงเวลาที่เรียกว่า The Lost Decade ซึ่งเป็นช่วงที่ภาวะที่เศรษฐกิจนั้นซบเซาอย่างหนักตามมาด้วยฟองสบู่แตกในตลาดอสังหาริมทรัพย์และตลาดการเงินค่ะ
ขณะที่ทางการจีนเองนะคะก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการใช้คำว่าภาวะเงินฝืดค่ะแต่ว่าเรื่องนี้เองนะคะก็เริ่มเข้าสู่การพูดคุยในที่สาธารณะแล้วค่ะโดยอดีตผู้ว่าการธนาคารกลางอี้กังนะคะได้บอกในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะว่าการจัดการกับภาวะเงินฝืดคือเขาพูดคำนี้เองเลยนะคะบอกว่าเป็นความสำคัญอันดับแรกสำหรับผู้กำหนดนโยบายและเรียกร้องนะคะให้มีนโยบายการคลังแบบเชิงรุกและนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายหรือพูดง่ายๆคือก็พยายามกระตุ้นเศรษฐกิจสักหน่อยนะคะและรัฐบาลจีนควรจะเน้นการต่อสู้กับแรงกดดันจากภาวะเงินฝืดรวมถึงมีเป้าหมายที่จีนเนี่ยควรจะทำก็คือเรื่องของตัว จี ดี พี deflator ให้เป็นค่าบวกในไตรมาสต่อไปอย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ทางการจีนยังไม่ได้มีสัญญาณการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเกี่ยวกับประเด็นนี้แต่อย่างใดนะคะ โดยแรงกดดันด้านราคาเนี่ยเริ่มลดลงในจีนนะคะโดยอัตราเงินเฟ้อหรือตัวตัว core inflation เงินเฟ้อพื้นฐานของจีน ซึ่งไม่รวมสินค้ามีความผันผวนอย่างอาหารสดแล้วก็พลังงานเนี่ยนะคะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังพยายามนะคะที่จะประคองไม่ให้ต่ำลงไปเพราะว่าตัว core inflation เดือนสิงหาคมไปต่ำที่สุดในรอบกว่าสามปีแล้วทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นภาวะเงินฝืดที่กำลังเข้าสู่ภาวะการลุกลามในจีนก็เลยทำให้ตัวราคาพันธบัตรของจีนพุ่งสูงขึ้นผลตอบแทนพันธบัตรหรือว่าตัวยิวก็ปรับลดลงสู่ระดับต่ำสุดเป็นประวัติการด้วยเลยมีความกังวลใจนะคะว่าจีนเนี่ยกำลังมีความเสี่ยงเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะคะแล้วก็การจัดการในเรื่องของเศรษฐกิจอย่างมากทีเดียวค่ะ
ทีนี้ถ้ามาดูข้อมูลทางการก็ระบุด้วยว่าราคาผู้ผลิตลดลงตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง โดยราคาขายของผู้ผลิตรวมถึงวัตถุดิบก็หดตัวลงเป็นเดือนที่สองในเดือนสิงหาคม ส่วนค่าบริการของบริษัทบริการ บริษัทก่อสร้างก็หดตัวในอัตราที่เร็วที่สุดตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันยี่สิบ ด้วย เพราะฉะนั้นรัฐบาลจำเป็นต้องใช้มาตรการที่เป็นรูปธรรมบางอย่าง เพื่อยกระดับการบริโภค แล้วก็ปรับปรุงความคาดหวังของประชาชน ซึ่งสิ่งที่อันตรายสำหรับจีนก็คือวงจรเงินฝืดนั่นเองที่อาจจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยก็ต้องมีการกระตุ้นให้ครัวเรือนที่รับผลกระทบจากเงินเดือนที่ลดลงของการใช้จ่ายหรือจะเป็นการเลื่อนการซื้อออกไป เพราะคาดว่าราคาจะลดลงต่อไป แล้วก็รายได้องค์กรเองก็จะลดลงตามมา ส่งผลให้การลงทุนนั้นหยุดชะงัก แล้วก็นำไปสู่การลดเงินเดือน แม้กระทั่งการเลิกจ้างเพิ่มเติมก็เลยส่งผลต่อเนื่องมาอย่างเรื่องของสภาวะครอบครัวและบริษัทต่างๆที่ล้มละลายด้วยค่ะ
อืมแต่ว่าตอนนี้จีนดูเหมือนอาการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะทั้งเรื่องของเงินฝืดที่คุยกันมาสักระยะแล้วเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะก็อยู่ที่ว่าจีนจะรับมืออย่างไรหรือว่าป้องกันไม่ให้เศรษฐกิจแย่ลงไปกว่านี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะจีนเองเนี่ยถ้าพูดถึงภาคอสังหาริมทรัพย์เราคุยกันหลายครั้งนะคะว่าดูเหมือนว่ายังลากยาวมาตั้งแต่
ค่ะ
China Evergrande ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าไม่เห็นปลายทางว่าจะไปจบที่ไหนแล้วก็ดูเหมือน Standard Chartered ก็มาตอกย้ำด้วยนะคะโดยบอกว่าตอนนี้ถ้าคุณมองอสังหาริมทรัพย์จีนและคิดว่าถึงจุดต่ำสุดแล้วคุณอาจจะคิดผิดนะคะเพราะนี่ยังไม่ใช่จุดต่ำสุดด้วยซ้ำนะคะเรื่องนี้ค่ะเป็นมุมมองของทางบิลวินเทอร์สนะคะซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Standard Chartered ค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของอสังหาริมทรัพย์จีนมีความวุ่นวายในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่ตอนนี้ยังไม่เรียกว่าเป็น bottom หรือว่ายังไม่ใช่จุดต่ำสุดนะคะเขาบอกนะคะว่าสภาพแวดล้อมการลงทุนของจีนตอนนี้ถือว่ายากลำบากมากเลยค่ะความเชื่อมั่น บริโภคความเชื่อมั่นของนักลงทุนระดับที่ค่อนข้างต่ำนะคะแล้วก็แหล่งที่มาเบื้องหลังคำถามด้านความเชื่อมั่นซึ่งตอนนี้เขามั่นใจว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์จีนยังไม่ถึงจุดต่ำสุดก็ยังจะเป็นแบบนี้ไปแบบช้าๆนั่นเองสิ่งที่อันตรายก็คือฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์ที่แตกในตลาดอื่นๆนะคะมักจะบ่งบอกถึงตัววิกฤตการณ์ทางการเงินแล้วก็จะมาพร้อมกับลดการลดลงอย่างมีนัยสำคัญของ จี ดี พี ซึ่งถ้าไปดูตัวเลขการรายงานเศรษฐกิจจีนนะคะก็พบว่าไตรมาสสองโตได้ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหรือว่า year on year ส่วนไตรมาสแรกก็โตได้ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งถ้าไปดูแล้วถือว่าเป็นการเติบโตที่แย่ที่สุดนับตั้งแต่ไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะแล้วก็สัปดาห์ที่แล้ว Bank of America เองก็เพิ่งปรับลดคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจจีนปีนี้ลงจากเดิมคาดว่าจะโตได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าหมายนะคะแต่ว่าก็ลดลงไปเหลือ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วยังลดคาดการณ์การเติบโตทั้งปีของปีหน้าลงเหลือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ของปี สองพันยี่สิบหก เหลือ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะถามว่าจีนทำอะไรแล้วบ้างต้องบอกว่าจริงๆจีนก็ทำหลายมาตรการทีเดียวนะคะที่พยายามกระตุ้นเศรษฐกิจรวมถึงการใช้นโยบายการเงินในการลดดอกเบี้ยเงินกู้แล้วก็ทำให้ผู้ซื้อบ้านสามารถรีไฟแนนซ์ได้นะคะจะได้มีสภาพคล่องในการบริโภคเพราะทุกครั้งที่มีการรีไฟแนนซ์หรือว่า retention เนี่ยอัตราดอกเบี้ยก็จะลดต่ำลงทำให้ยอดโอนหรือว่ายอดผ่อนต่อเดือนเนี่ยก็จะน้อยลงนะคะแต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้ดูเหมือนไม่ได้ช่วยกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ของจีนสักเท่าไหร่นะคะหลายคนถามต่อเราก็คุยกันหลายครั้งนะคะว่าเอ๊ะทำไมจีนเนี่ยเขาไม่ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ออกมาสักทีนะคะสิ่งที่ Standard Chartered มองเขาบอกแบบนี้บอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยจีนเขาก็จะดูนะคะว่าแต่ละประเทศที่เขาดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจเป็นอย่างไรแล้วก็นำมาปรับใช้กับตัวเองสิ่งที่เขาเห็นก็คือในช่วงโควิด สิบเก้า มีหลายประเทศทีเดียวค่ะโดยเฉพาะซีกโลกตะวันตกอย่างอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ยใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ทั้งมาตรการการคลังแล้วก็มาตรการทางการเงินแต่นั่นตามมาด้วยแผลบางอย่างนะคะก็คือเงินเฟ้อที่สูงมากแล้วก็ทำให้ธนาคารกลางจำเป็นต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยสูงๆแล้วก็กระทบกับครัวเรือนในท้ายที่สุดจีนก็เลยไม่อยากออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่แบบนั้นแบบที่เคยทำในซีกโลกตะวันตกแล้วดูเหมือนว่าจะมีผลกระทบเชิงลบเมื่อแลกกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นจีนก็เลยเลือกที่จะไม่ทำนะคะดังนั้น Standard Chartered บอกว่าหลังจากนี้เดี๋ยวตามกันต่อค่ะว่าจีนจะออกมาตรการอะไรมาบ้างคงไม่ใช่มาตรการขนาดใหญ่แบบที่หลายคนคาดหวังกันเพราะเขากลัวว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอยเหมือนที่เกิดขึ้นในหลายประเทศแต่เขาคงออกมาตรการออกมาเป็นระยะระยะแต่ต้องไม่น้อยจนเกินไปจนทำให้ไม่สามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้นะคะดังนั้นวิกฤตจีน Standard Chartered มองว่าอสังหาริมทรัพย์ยังไม่จบแล้วก็อาจจะตามมาด้วยวิกฤตการเงินหรือแม้แต่ภาพของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงอย่างเช่นตัวเลขไตรมาสสองที่เริ่มเห็นแล้วค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ